สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรากลับมากันอีกครั้งใน Plant versus. Zombie นะครับ เรามาอยู่ในโหมด Adventure Part สองกันอีกแล้ว แล้วเรายังกลับมาอยู่ในด่านหลังคาเลเวลที่สี่นะครับ จัดไปครับ ไป ในด่านหลังคาเลเวลที่สี่นี้นะครับ มีตัวซอมบี้อเมริกันฟุตบอลมาด้วยครับ พร้อมตัวโปโกะนะครับ แต่ที่จัดมาให้มีแคมเบกเพามาแล้วนะครับ เลยไม่ซีเรียสครับ กับตัวนี้เราจัดเพิ่มไปเป็น ทันตะวันครับ ทอนัท แล้วก็ กระถางครับ แล้วก็จัดเป็น นี่ครับ หัวข้าวโพด แตงโม แล้วก็ทานตะวันสองหัวครับ จัดไปครับ กระถางเหลือแค่สามแถวนะครับตอนนี้ จัดทานตะวันไปก่อนเลย ช่วงแรกเราเน้นเป็นทานตะวันไปก่อนครับ มากันสี่เว็บเลยทีเดียวงานนี้ ซอมบี้ตัวแรกมาแล้วครับ จัดนี้ไปก่อนเลยครับ แคมเบกเผาครับ ตามด้วยดอกทานตะวันครับ ซอมบี้เริ่มออกมากันแล้วนะครับ ทานตะวันของเราเต็มไปแล้วครับแถวหนึ่ง แคมเบกเผาของเราเพิ่งจะลงได้สองตัวนะครับ อันนี้เน้นเป็นทานตะวันสองหัวไปเลยครับ มาแล้วครับสองฝั่งเลยครับ จัดไปครับแคมเบกเผาครับเหลือแค่ตัวเดียวจะเต็มแถวแล้วครับ ตอนนี้ทานตะวันเต็มสองแถวแล้วนะครับ แถวต่อไปที่เราจะลงเป็นกระถางครับ จัดกระถางไปก่อนครับ ตามด้วยต้นข้าวโพด ใส่กระถางไปเรื่อยๆเลยครับ กับหัวข้าวโพดครับ จัดกันไปเรื่อยๆ ซอมบี้สวมหมวกกลวยออกมาแล้วครับ แสดงว่าเราใกล้จะถึงเว็บแรกกันแล้ว จัดข้าวโพดไปเลยครับ จะเริ่มวางกระถางอีกหนึ่งแถวแล้วนะครับ แถวหน้านี้เราจะจัดเป็นแตงโมไปเลยครับ แตงโมผลใหญ่ๆครับ แตงโมผลใหญ่ๆเกิดขึ้นได้ด้วยเม็ดแตงเล็กๆนะครับ เพราะงั้นเราใช้ความพยายามหน่อย ความพยายามในการเก็บ พระอาทิตย์นะครับ กว่าจะได้แตงโม เว็บใหญ่เว็บแรกมาแล้วครับ เสียงมาแบบแปลกๆ สั่นๆผิดปกติ จัดเป็นแตงโมไปก่อนครับหนึ่งแถว เราจะวางกระถางไปด้วยครับ ข้างหน้า วางถอนนัดไปเลยครับ โปโกะมาแล้วครับ งานเข้าแล้วแล้วครับ โปโกะ ตัวบันไดก็มาครับ บันไดมาซ้อนกันเลยครับ จัดถอน็อตไปเลยครับ เออลืมไปถอน็อตใช้กับบันไดไม่ได้ครับ ขอโทษด้วยครับ งานเข้าแล้ว ถอน็อตมากับบันไดก็ไม่มีผลครับ เพราะงั้นงานนี้เราต้อง จัดหนักจัดเต็มอย่างเดียว ทอนัทจะใช้กันแค่ ตัวโปโกะกับตัวอเมริกันฟุตบอลนะครับ เอาออกก่อนครับ แล้วก็ใส่ไปใหม่ ตัวอเมริกันฟุตบอลเริ่มมาแล้วครับ ครับตัวบันไดนี่ไม่มีผลจริงๆครับ เพราะงั้นเราต้องเน้นเป็นแบบ ทีมใหญ่เลยครับ แถวนี้เราจะใส่ไปอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งแถวครับ เป็นแค่เบรกเพา จัดไปเลยครับ คอยถ่วงเวลาไว้ ก็ยังจะต้องใส่ทอนัทอยู่ดีครับ ถึงจะมีตัวบันไดมาก็เถอะครับ ต้องยอมเขาครับ ตัวบันได เปลี่ยนจากทอนัทเป็นวอลนัทครับเนื่องจากว่าทอนัทรีชาร์จไม่ทันครับ การตัวอเมริกันฟุตบอลไว้ก่อน มาอีกแล้วครับ ตอนนี้ถ้าไม่มีตัวบันไดมาถือว่าโอเคครับ จัดทอนัทอีกครับ ซอมบี้เริ่มมากันเยอะแล้วครับ ทอนัทที่แหว่งก็เติมไปอีกครับ ด้านบนจะเปลี่ยนเป็นทอนัทนะครับ เพื่อความเห็นได้ชัดเจนครับ ตัวโปโกะมาอีกแล้วครับ แต่ก็จะติดทอนัทนะครับ ไปไม่รอด แต่ถ้าเป็นวอลนัทมันจะกระโดดข้ามไปเลยนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ครับ งานเข้าเราแล้ว เรียบร้อยครับโปโกะ เปลี่ยนเป็นทอนัททั้งหมดเลยนะครับ แถวที่เป็นแคมเบกเพาเราก็จะเปลี่ยนเป็นแตงโมนะครับ ตอนนี้เนื่องจากพระอาทิตย์เยอะมาก เน้นเป็นแตงโมไปเลยครับ จัดหนักจัดเต็มไปเลย ตกบันไดมาอีกแล้วครับ จัดหนักจัดเต็มไปเลยครับ ตอนนี้โปโกะเข้ามาไม่ได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าเราเปลี่ยนเป็นทอนัททั้งหมดแล้ว จัดเป็นแตงโมไปอีกหนึ่งแถวครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ยังเยอะอยู่ครับ จัดแตงโมไปอีกหนึ่งแถวครับ ก่อนที่เว็บสุดท้ายจะมา เสริมพลังทอนัทไปด้วยครับ งานเข้าแล้วครับ ตอนนี้แถวบนสุด ทอนัท โดนบันไดพลาดไปครับ ต้องเอาออกก่อน แถวล่างก็เหมือนกันครับ งานเริ่มเข้าเราแบบจริงจังแล้วครับ ตัวอเมริกันฟุตบอลหลุดมาได้ ตัวบันไดก็หลุดมาได้ครับ ตอนนี้ใช้ วอลนัทแก้ไขสถานการณ์ไปชั่วคราวก่อนครับ อย่างดีที่เรามีวอลนัทสำรองครับ เปลี่ยนเป็นทอนัทนะครับ แล้วก็แตงโม แบบจัดเต็มครับ จัดไปครับ แตงโมอีกหนึ่งตัวครับ เวฟใหญ่เวฟสุดท้ายมากันแล้วนะครับ เวฟที่สี่ เรามาดูกันว่า จะได้ผลแค่ไหนครับ แผนนี้ แตงโมสามแถวถือว่าจัดเต็มมากนะครับ เหลือตัวอึดแค่ตัวอเมริกันฟุตบอลแค่ตัวเดียวครับ แล้วก็เรียบร้อยไปครับ แล้วก็จบไปครับสำหรับด่านหลังคาเลเวลที่สี่ อย่าลืมนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย